Giff News.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับดิฉันลัคนาเปล่งนาราทิพย์ค่ะ
ค่ะและดิฉันจิรรัตน์ขุนทองค่ะ
ในรายการ Giff News นะคะ คุณนุกนิก
ค่ะ
วันนี้มีอะไรมาฝากคุณผู้ชมบ้างคะ
สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาคุยเรื่องอาหารการกินของเรานะคะเรื่องใกล้ตัวของเราเลยค่ะตรงนี้นะคะก็เข้าสู่ยุคมืดแล้ว <laughs> ไม่ใช่
ทำไมอ่ะ ทำไมถึงเป็นยุคมืดอะคะ
เราจะต้องมีการพัฒนาคุณภาพของอาหารของเรานะให้เพิ่มมากขึ้นนะคะตอนนี้นะคะโดยการจับมือกันระหว่าง4กระทรวงด้วยกันค่ะคุณมด
คือเขาจะเข้ามาดูควบคุมดูแลคุณภาพอาหารเหรอ
ใช่แล้วล่ะค่ะ
โอ้ดีเหมือนกันนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เรารับประทานอะไรเราก็กลัวนะคุณนุกนิก
ใช่ค่ะอาหารการกินเนาะ
บางทีอยู่ตรงไหน มันแบบใช้สารอะไรบ้างก็ไม่รู้เนาะ
ไม่ได้ทำ เยอะแยะมากมายไปหมดนะคะ
สี่กระทรวงที่ว่านี้มีกระทรวงอะไรบ้างเอ่ย
ค่ะ4กระทรวงที่ว่านี้นะคะก็จะมีในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
ค่ะ อืม
กระทรวงพาณิชย์ค่ะ
ค่ะ
กระทรวงการเกษตรและก็กระทรวงอุตสาหกรรมค่ะ
แล้วเขาดูแลเราเรื่องอะไรบ้าง
หลักๆนะคะก็จะแบ่งออกเป็น3ช่วงด้วยกัน3กระทรวงด้วยกันที่ดูแลนะคะ
อืม
ก็เป็นช่วงต้นนะคะก็จะเป็นในส่วนของกระทรวงการเกษตรค่ะตรงนี้นะคะก็จะรับหน้าที่ค่ะคุณมดเป็นคนควบคุมดูแลนะคะการห้ามใช้สารที่ไม่ดีต่างๆลงในอาหารเช่น
ค่ะ คือดูแลตั้งแต่ต้นเรื่องเลย
ตั้งแต่สารเร่งเนื้อแดงหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะดูแลควบคุมตรงนี้เลยนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ในส่วนของที่2นะคะที่จะมาดูแลก็จะเป็นกระทรวงพาณิชย์ค่ะคุณมด
ค่ะ ค่ะ
กระทรวงพาณิชย์ตรงนี้ก็จะดูแลการกระจายสินค้านะคะให้ มีคุณภาพมากขึ้นแล้วก็เป็นมาตรฐานมากขึ้นนั่นเองนะคะ
อืม อืม
ค่ะและในส่วนที่3นะคะก็จะเป็นหน้าที่ของกระทรวงสาธารณสุขค่ะ ที่จะมาดูแลเรื่องความเข้าใจแก่ผู้ผลิตนะคะ
อืม ค่ะ
มาตรฐานความปลอดภัยต่างๆในการผลิตอาหารนั่นเองนะคะ
เรียกได้ว่าต้องให้ความรู้นะคะสำหรับผู้ผลิตนอกจากให้ความรู้ผู้ผลิตแล้วต้องให้ความรู้ผู้บริโภคด้วยนะ
ใช่แล้วค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
คือความรู้ผู้ผลิตคือผลิตอย่างไรถึงจะมีคุณภาพถึงจะไม่ผิดกฎหมายถึงจะไม่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภคที่สำคัญคุณนุกนิกดิฉันว่านอกจากความรู้แล้วเนี่ยต้องปลูกฝังจรรยาบรรณนะ
อือฮึ อือฮึ อืมแน่
คือมีความรู้แล้วไงแต่
ใช่
ไม่แคร์ก็เลยแบบผลิตอะไรแบบนี้ออกมาใช่ไหมนอกเหนือจากนั้นเนี่ยนะคะก็ให้ความรู้ผู้บริโภคอ่ะแล้วยังไงต่อคุณนุกนิก
อืม ใช่ค่ะ ในส่วนสุดท้ายยังมี4กระทรวงใช่ไหมกระทรวงสุดท้ายที่ยังไม่ได้พูดถึงตรงนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของกระทรวงอุตสาหกรรมนั่นเองค่ะ
ค่ะ อ่า ค่ะ เกี่ยวอะไรเนาะ
แน่นอนอุตสาหกรรมควบคุมดูแลการผลิตค่ะ
ค่ะให้มันได้มาตรฐาน
ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้โหอย่างนี้ก็ฟังแล้วอุ่นใจเนาะ
ปลอดภัยได้เลยสำหรับ
คือเราน่าจะได้มีอาหารที่เขาเรียกว่ามีคุณภาพนะบริโภคกันสิ่งที่ได้คือภาพลักษณ์
อือฮึแน่นอนเลยค่ะ
ประเทศต่างๆเนี่ยจะเชื่อถือในภาพลักษณ์ของประเทศไทยเป็นจุดขายอีกอย่างหนึ่งนะ ส่งผลได้หลายส่วนเลยนะ
อือฮึ
ท่องเที่ยวก็จะดีขึ้นไหม
ดีขึ้นแน่นอนค่ะในส่วนของ
น่าจะดีขึ้นเนาะโอ้นอกเหนือจากนั้นนะคะเราก็จะต้อง
ค่ะ ก็จะมีคนมาลงทุนมีอะไรต่างประเทศนะคะ
มันกระ
ใช่ค่ะมันก็จะมี
จายผลได้นะ
จะเกิดผลดีโดยรวมนั่นเองนะคะตรงนี้
ค่ะ ก็ต้องรีบทำให้เร็ว แล้วก็สร้างความเชื่อมั่นได้นะคะเขาบอกว่าถ้าเกิดสมมติว่าเรามีจุดเริ่มต้นที่
ค่ะ
ร่วมมือกันทุกกระทรวงแบบนี้
ค่ะ
มองเห็นภาพองค์รวมแบบนี้เรียกได้ว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ดี
ใช่ค่ะ
อาจจะมีความร่วมมือในด้านอื่นๆอีกนะคะเช่นประเด็นเรื่องการคุ้มครองผู้บริโภคอาจจะเข้มข้นขึ้น
อือฮึใช่ค่ะ
หรือโรคติดต่อที่มาจากสัตว์ที่เรานำมาทำอาหาร
อา ใช่แล้วก็คือเป็นเหมือนดูแลตั้งแต่ต้นตอเลยนะคะ
ใช่ค่ะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆค่ะของหนังสือพิมพ์
ตรงนี้
ASTV ผู้จัดการค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนนะคะสามารถแนะนำติชมรายการได้ผ่านทางอีเมลแล้วก็เว็บไซต์ของรายการนะคะวันนี้ค่ะดิฉันลัคนาเปล่งนาราทิพย์ค่ะ
ค่ะ ค่ะและดิฉันจิรรัตน์ขุนทองค่ะ
ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Giff News.